โย ว่าไง วัยรุ่น TRITON ไอ้หน้าหล่อ 2021 กับเลขไมล์ 9,000 กิโลเมตร รถใหม่สภาพป้ายแดง แต่ราคาคุ้มค่าและโคตรถูกครับพี่น้อง ออกรถ0 บาท งวดผ่อนเริ่มต้น 5,900 ชมวัยรุ่น โอ้โห พ่อไก่เสมรถซิ่งทั้งที ไม่ต้องมีรถดีรถงามรถจวดให้พี่น้อง FC ไปทำมาหากินกันครับนะมิตซูบิชิ TRITON 2.5 GLX นะ 2021 โอ้โหสวยจัดกับเลขไมล์แท้ๆ 9,000 กิโลเมตรนะหน้าจุงหน้าจอพวงมาลัย multifunction นะน้องๆป้ายแดงนะรู้จักไหมภาษารถน้องๆป้ายแดงน็อตไม่ขยับสักตัว รับจบ0 บาท งวดผ่อน 5,900 เอาไปขับวัยรุ่นนะประหยัดเงินในกระเป๋าไปหลายแสนครับพี่น้องนะฟรีดาวน์ฟรีจองบัตรประชาชนใบเดียวนะโอ้โหสวยจัดนะฟรีดาวน์ฟรีจอง เหนืออีสานกลางใต้ที่รับชมคลิปวิดีโอนี้อยู่พี่น้องไม่ต้องมา ไอเสมบริการฮอดหัวคันไดบ้าน บริการเฮ็ดสัญญาถึงที่ส่งรถฟรีฮอดหน้าบ้าน ไม่ต้องเสียค่าใช้จ่ายแม้แต่บาทเดียว ย้ำแม้แต่บาทเดียวก็บ่เสียครับพี่น้อง <laughs> บ่เสียหัวใจพร้อมแน่เนาะอ่ะอากเดิมๆครับบ่เฉี่ยวบ่ชนบ่ต่ำบ่ตีลังกาไม่ยังแน่นอนนะย้ำหัวน็อตไม่ขยับสักตัว ภาษารถเขาเรียกว่าน็อตไม่มีติงคิง <laughs> รู้อย่างว่าน็อตไม่เคยติงคิงจากตัวนะนั่นก็หมายความว่ารถคันนี้โคตรของโคตรและโคตรเดิมนั่นเองนะทุกอาชีพเกษตรกรค้าขายพนักงานบริษัท รัฐวิสาหกิจรับเหมาก่อสร้างเฮ็ดไร่เฮ็ดนาสวนแม่บ้านรปภกรีดยางขับวินขับแก๊บขับหกล้อขับ10 ล้อ ตัดไม้เผาถ่านเลี้ยงวัวเลี้ยงควายเลี้ยงหมูเลี้ยงหมาเลี้ยงไก่เลี้ยงเป็ดเลี้ยงไก่นะหาบเล่แผงร้อยค้าขายรถลุงรถเล่มาโลด0 บาทมาหาอ้ายเดี๋ยวอ้ายจัดให้ดูเครื่องก่อน สังเกตร่องแก้มหัวน็อตไม่ถอด ระบบปลอดภัยในเบรก ABS ฝาโปรงหัวน็อตไม่ถอดนะ เครื่องนิ่งกิ๊กมาร์คช็อคเดิม 9,000 โลเนาะเออ หาใหม่กว่านี้ไม่มีพี่ ไปศูนย์มิตซูเลย <laughs> โอเคไหมใหม่กว่านี้ไม่มีแล้ว <laughs> โคตรใหม่อะเนี่ยนะโคตรหล่อด้วยราคา 559,000 บาท ออกรถ0 บาท ฟรีดาวน์ฟรีจอง ปีแรกงวดผ่อน5,900หลังนั้นผ่อน9,000 บาท ตลอดสัญญา เอาส่วนลดไป 20,000 เหลือ 539,000 บาท โอ้โหพิมพ์คำว่าสวย พิมพ์คำว่างาม พิมพ์คำว่าเดิมครับไอ้เดี๋ยวเสมสุ่มแจกเสื้อให้ครับพี่น้องวัยรุ่นแก้วบองามบอจองบอกดลิงก์ล่างเชิญครับพี่น้องวัยรุ่นแก้ววัยรุ่น